รักโมเดล โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Plug Model อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ อะไรวะ MEMORIALEDITION ที่แปลงร่างของ shinkenger นะครับ หรือว่า SHODO PHONG อ่า นะครับ โอเค ยังไม่ได้แกะ แกะกันเลย ครับ ของออกเดือนแปดนะครับ แต่ว่า เอ่อ เข้าไทยมาเดือนสิบ เดือนเก้ากว่านะครับ ก็รอกันนิดนึงนะ ชิปส่วน บันไดไทยมีไหมนั้นไม่รู้นะครับ เพราะว่า เห็นของเล่นกันน้อยมาก เอาก็ของกาดขาด เออ ชิบอึบ อันนี้มาพร้อมกล่องน้ำตาลไหมเอ่ย อ่า สั่งร้านเดิมนะครับ ก็จะแถม อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เข็มกลัดมาให้นะครับ จาก Toy โฟร์ นั่นเองนะ ฮึบ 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 อ่ะ อันนี้จะไม่มีกล่องน้ำตาลนะครับ เพราะว่าเป็น น่าจะสั่งเป็น กล่องใหญ่นะครับ เขาน่าจะส่งเป็นกล่องใหญ่มาแล้วก็แกะด้านในนะ ไม่ได้ส่งมาแบบกล่องเดียวนะครับ ถ้าเป็น กล่องน้ำตาลก็จะต้องสั่งที่ญี่ปุ่นส่งที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาถึงจะส่งเป็นกล่องน้ำตาล เพราะมันเป็นกล่องไปรษณีย์นั่นเองนะ ชัว เราก็ทำการฉีกโชว์ไปเลย นี่แน่ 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 ว้าว เออ จริงๆผมจะซื้อ ดี เอ็กซ์ มารีวิวก่อนด้วยนะ แต่ว่า แบบยังหาจังหวะไม่ได้สักทีนะครับ ก็เลยเอาเป็นรุ่น Memorial ไปแทนละกันนะ แล้วก็ หลังจากที่ออก SHODO PHONG ออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะมี ดาบของ shinkenger ออกมาด้วยนะครับ ก็ <laughs> อาจจะไม่ได้ซื้อนะ แต่ถ้าไดซันโตมาเนี่ยก็ น่าลองเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่รู้จะขนาดเท่าไหร่นะ น่าจะมาเป็น กล่องแบบอีเกียเลยนะครับ โอเค แกะด้านไหนดีวะ ให้ดูให้ดูปกก่อนแล้วกัน กล่องด้านหน้านะครับ กล่องก็จะ แข็งๆหน่อยนิดนึงนะครับ อืม ไม่บางเท่า อ่า ซีรีส์ ที่ออกมาก่อนนะครับ ก็พอๆกับเซตสึนะ ตัวกล่อง โอเค มุมยังสวยอยู่นะครับ ใช้ได้ อ่ะด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นหน้าของ shinkenger Red นะครับ แล้วก็มีตาบันไดน้ำโขงนะครับ พร้อมกับโลโก้ของ shinkenger นะแล้วก็เป็น MEMORIALEDITION ตรงนี้นะครับสีทอง SHODO Phone บันไดสีแดงนะครับด้านล่างเป็นตาของตระกูลชิบะใช่ไหม จำถูกวะเออน่าจะชิบะนะครับ ด้านบนเหมือนกันนะครับก็จะมีหัวเหม่งของ shinkenger Red มาหน่อยนะ ด้านหลัง คำอธิบายนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ถ่านนะครับแต่ว่าใช้เป็นการเสียบ ยู เอส บี ชาร์จนะครับเหมือนกับไฟโฟนนะ อะขอแกะด้านนี้แล้วกันนะเดี๋ยวดูด้านในกล่องอีกทีว่ามีบาร์โค้ด ให้อีกหรือเปล่า ชึบ อืม เทปมีด้านเดียว อ่ะเพื่อความ นิ่มนวล ของการแกะนะครับแล้วก็ไม่ให้เป็นรอย ชึบ อ่านี่มีบาร์โค้ดอีกเดี๋ยวขอสแกนก่อนแล้วกันอ่ะนะครับนี่สแกนด้านล่างนะก็จะขึ้นคู่มือนะครับ อ่านี่นะครับ สิ่งที่จะแถมให้เดี๋ยวอัดหน้าจอแล้วก็ขึ้นด้านนี้ชัดๆอีกทีขอเอาออกนอกกล้องก่อน ตัวลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไหลลงมาคำอธิบายนะครับ มี แอล อี ดี การเล่นเสียงทั้งหมดจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ ปุ่มสีเขียวถึงขาว ซ้ายแล้วก็มาตรงกลางที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดนะครับแล้วก็ตัวพู่กันนะ อ่าลูกเล่นทั้งหมดก็จะมีประมาณเก้า ลูกเล่นให้เล่นกันนะครับ วิธีการเปิด ก็สไลด์เนาะสไลด์ใช่ไหมวะ อ่าก็จะมีวิธีการเปิดเสียบชาร์จนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเสียบเข้าเสียบออกนะเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันแกะยังไงนะครับ อ่าแล้วก็มีตัว อะแดปเตอร์แนะนำด้วยนะครับว่าควรใช้อะแดปเตอร์อะไรนะครับ อ่ะลูกเล่นทั้งหมดนี่ตรงนี้นะครับ การพับเข้าพับออกก็จะมีเสียงการปิดเปิดโทรศัพท์ด้วยนะ แล้วก็ ปุ่ม แอล อี ดี อะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็บิดเป็นพู่กันโหมดนั่นเองนะ เสียงเรียกเสียงแปลงร่างเสียงโทรศัพท์นะครับ ปุ่ม บี จี เอ็ม บี จี เอ็ม มีทั้งหมดสามเพลงนะ อ่าวิธีการแปลงร่างนะครับ เริ่มจากพับให้โทรศัพท์ตรงนะครับ ก็จะมีเสียงแคลกนะ แล้วก็ทำการบิดให้เป็นพู่กันโหมดนะครับ กด สามถึงสี่ ก็คือ อ่ากดแล้วก็ทำการวาดนะครับ เส้นลงไปนะ เส้นนี้วาดยังไงก็ได้นะครับ แต่วาด เอาให้ตรงแล้วก็กดปุ่มเขียวนะครับ ก็จะเป็นการแปลงร่างนั่นเองนะครับ คืนร่างมีไหมวะ <laughs> ปุ่มปุ่มไม่มีไม่น่ามีปุ่มคืนร่างมั้งนะครับ ปุ่มหนึ่งปุ่มสองนะครับ ปุ่มหนึ่ง กดสองสามแล้วก็ ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อปล่อยปล่อยหนึ่งสองแล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับ ก็จะเป็นโหมดเอ่อเรียก พวกสัตว์เทพใช่ไหม อะไรต่างๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ขอไปฝึกก่อนละกันนะครับ ถ้าแกะมาแล้วนะ ปุ่มสีแดงนะครับ จะเป็นปุ่มเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะขึ้นคำแปลไว้ด้วยละกันนะครับ อืม ประมาณนี้ โอเค มาดูที่ ตัวกล่องกันต่อนะครับ เออ กล่องไปหามา น่าจะเป็น ของ Japan <laughs> ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าเอ่ออาจจะผลิตน้อยหรือเปล่านะครับ ก็เลย ไม่ได้แบบกว้างขวางอะไรขนาดนั้นนะ สำหรับตัว SHODO Phone อันนี้นะครับ ก็จริงๆ แฟนพันธุ์แท้ก็คงจะซื้อกันนั่นแหละนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะ เพราะว่า มันชนกับ Decade แล้วก็มีการ collab กับ Decade ด้วยนะครับ ใครแฟนตอนนั้นก็ต้องเลือกนะครับ ว่าจะไป Decade หรือว่าจะไป SHODO Phone กับ shinkenger ตัวนี้นะครับ ก็ ผมก็เล่นทั้งสองอย่างนะ โอเค ด้านในกล่องนะครับ ว้าว มันแตกต่างจาก ดี เอ็กซ์ ไหมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะ ใหญ่กว่านิดนึงมั้งครับ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมี สาย ยู เอส บี มาให้นะครับ ใช้รุ่นนี้เท่านั้นนะ เอาไว้เสียบกับตัวนี้นะครับ อย่าใช้สายอื่นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ โอเค อ้าว มัน <laughs> นึกว่าจะแปะกล่องมาให้แม่งแค่คุมเฉยๆนี่หว่าอ่ะนะครับ มีพลาสติกคุมไว้ด้านหน้า ชึบ แกะออกมา ตัวนี้จะเล่นได้เลยนะครับ โอเค SHODO Phone ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้มันแกะไงอะ แกะไงไม่รู้ <laughs> ดันงี้เหรอ อย่างงี้ปะ หรือว่า ด้านล่าง ไม่รู้นะครับ ดึง อ๋อ ดึง ดึงบล็อกออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นปุ่มล็อกอย่างนี้นะ นี่นะครับ ตัว ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ปุ่มเล่น บี จี เอ็ม อยู่ตรงนี้ โอเคแปะกลับเข้าไปก่อนเออมันกองแกงไงไม่รู้เนาะ แล้วก็ตัว พู่กันนะครับก็เสียบกลับลงไปชึบ ปิดฝานะครับ มีตัวล็อกด้วยนะนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคเอากล่องออกไปกันนะ อุ๊บ ว้าว เออจับถนัดอยู่นะครับแล้วก็จะมีสายห้อยด้วยนะครับ เอ่อเอาไปใช้กับตัวของนายท่านตัวจริงได้นะครับคนที่เป็นผู้หญิงจำชื่อไม่ได้แล้วนะ ด้านหน้านะครับ เป็นสีแบบ เงาเอ่อกึ่งด้านนะ เงาเงาด้านๆนะครับ ตัว ปุ่ม ปิดเปิดจะถูกย้ายไปนะครับตรงนี้จะเป็นแค่ช่องเฉยๆแหละนะ ด้านข้าง ไม่มีอะไรนะครับ ด้านล่าง ไม่มีอะไรเหมือนกัน ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มล็อก แล้วก็ตัวล็อกตรงนี้นะครับ ด้านหลัง อันนี้จะเป็น ตัวปิดน็อตนะ มีกล้อง ตรงนี้ที่ไม่เห็นได้ใช้กันนะครับ <laughs> แล้วก็น็อตตรงนี้ ด้านหน้า SHODO PHONE นะครับ สองทุ่มเก้านาทีหรือว่าถ้าตัดไอ้ตรง นี้ออกนะครับก็จะเป็นปีสองพันเก้านั่นเองนะครับ อ่านะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่จะเอาไว้เล่นตอนเป็นโหมดอ่า เอาเอาเอาชิบหายละปุ่มปุ่มจมปุ่มจม ปุ่มจมไปแล้ว เออ <laughs> ปุ่มจม จมจมแล้วมันจะดีดตัว ผู้กันออกมานะครับ โอ้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเอาไว้จิ้มกับ ตรงไหนวะ เวลาพับ กิ๊กแกะยาก เวลาพับอ๋อก็จะจิ้มตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะจิ้มตรงนี้ แล้วก็ด้านในโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะเหมือนเดิมนะครับ เออมันอ่านเท่า ดี เอ็กซ์ ป่ะวะ <laughs> ไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะก็จะมีอ่า henshin dot jpeg นะครับเป็นรูป JPEG เนาะแล้วก็ตรา ตระกูล ชิบะกับสองทุ่มเก้านาทีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโหมดพู่กันโหมดโอริกามิโทรข้อความถ่ายรูปอ่า setting นะครับ ประมาณนี้นะ ด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม แอล อี ดี นะครับแล้วก็ ลำโพงหลอกนะลำโพงจริงอยู่ตรงไหนวะ น่าอยู่ตรงนี้มั้งลำโพงจริงนะครับ แล้วก็ปุ่มที่กดได้นะครับสีเขียว สีขาวหมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดดอกจัน เอ้ยดอกจันหรือว่าอะไรวะสักอย่างปุ่มสักอย่างนะครับแล้วก็ปุ่มตรงกลางนะครับหมายเลขสอง ห้า แปด ศูนย์นะครับสีแดงทั้งหมดส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มพลาสติกแข็งๆหลอกนะครับ อ่ะแล้วเวลาเข้าโหมด พู่กันนะครับ ก็ทำการ ปริออกมาปริ ปริชึบ แล้วก็ชนกันอย่างนี้นะครับ ให้ล็อกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในโหมดของพู่กัน ด้านนี้ ลำโพงก็อยู่ตรงนี้ อีกด้านหนึ่ง โชโดโฟน หมายเลขนะครับ แล้วก็ตัวพู่กันที่เล่นได้ทั้งหมด แล้วก็จะมีสีนะครับ แดงน้ำเงินเขียวเหลืองชมพู แล้วก็ปุ่มในการกดเล่นพู่กันนะครับ เสียงพู่กันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เจ็บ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 อ่า แล้วก็กาง กลับเข้าเป็นโหมดโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เก็บพู่กันเข้าไป ให้มันล็อกนะ ชึบ เรียบร้อย อ่ะ ประมาณนี้ สะบัด สะบัดไม่ออกนะครับ ต้อง แงะล็อกออกมาก่อน กรึบ สะบัด ชึบ อ่า ก็จะแปะเลยนะครับ อันนี้จะง่ายๆหน่อยนะ แล้วก็ แล้วก็ต้องถนัดมือขวาด้วยนะ ผมถนัดซ้ายนะครับ ฮึบ โอ้ย feeling ใช้ได้อยู่เนี่ย อืม ก็ต้องเดี๋ยวไปซ้อมอีกที แต่ก็จะไม่มีโหมดเล่นตอนยืนนะครับ จะมีโหมดเล่นตรงนี้นะครับ โหมดเล่นอะไรวะ จะมีช่วงเล่นตรงนี้อย่างเดียวนะ อ่ะ แล้วก็มาปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เปิดปิดเครื่องนะครับ ให้ทำการกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ เอ่อ สองวิหรือสามวิ สี่วินะครับ กดค้างไว้ ปล่อย ไม่มานะครับ กดใหม่ อ่า เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว เครื่องมันจะสั่นนะครับ มีโหมดสั่นด้วยนะ ก็แล้วก็จะมีไฟกับเสียงขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ กดตรงนี้ค้างไว้จะเป็นปุ่มปิดเครื่องนะครับ ฟึบ ปิ๊บปิ๊บนะ อ่า เดี๋ยวจะได้ยินเสียงสั่นไหม เดี๋ยวเอาให้ได้ได้ยินเสียงสั่นใกล้ๆนะ อ้าว ไม่ติด <laughs> อ่า นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ และปุ่มเขียวนะ ก็จะเป็นปุ่มโทรนั่นเองนะ ที่เหลือนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม กด ประมาณนี้นะครับ ก็จะเรียงๆไปนะ เป็นกิมมิคเฉยๆ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเสียงเรียกโอริกามิต่างๆนะครับ ปุ่มแรกนะครับ สิงโตนั่นเอง ปุ่มที่สอง มังกรวาลีนะครับ ปุ่มที่สาม ตัวอะไรวะ หมา <laughs> เดี๋ยวแอบดูดิ สีเขียวมันตัวอะไรวะ จำไม่ได้ สีเขียวหมาเปล่า หมาป่าเปล่าบ้างนะ ต่อไปสีสีส้มเอ้ยสีเหลืองนะครับ อ่าลิงนะครับ สีชมพู เต่านั่นเองนะ สีเขียวมันตัวอะไรวะ สองพันเก้าใครใครดูคลิปนี้บอกด้วยสีเขียวตัวอะไรจำไม่ได้ สงสัยต้องไปย้อนดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งใหม่นะครับ ตัวอะไรวะ เสือ สิงโตสิงโตมีไปแล้ว นี่น่าจะหมาป่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ไปหมวดต่อไปกันเลย แล้วก็ บี จี เอ็ม ด้านหลังนะครับ กดตรงนี้ ปาดาจับปาดาจันปาดาปาดาจับปาดา แล้วก็กดอีกทีจะเป็นโหมด อ่า ไม่ใช่โหมดสิ ปิดเสียงนะครับ จิ๊บ เพลงที่สอง เพลงในการแปลงร่างแล้วก็ต่อสู้นะครับ ของ ตอนเปิดการแปลงร่างอะไรประมาณนี้นะครับ อีกเพลงหนึ่ง อ่าอันนี้ตอนเรียก อ่า ชินเคนโอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตอน อ่า ชิบะทาเครุสู้กับ อ่า อันเฟนอก <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ที่ถือมูรามาสะนะครับ แล้วก็จะวนแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปโหมดแปลงร่างนะครับ ก็ทำการหักโทรศัพท์ชึบ เป็นพู่กันนะครับ แล้วก็เริ่มขีดเขียนได้เลยนะ อ่า มันด้านไหนก่อนวะ อุ้ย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 ต้องกดค้างเหรอ แล้วก็ค้างไว้ ปิ้ง อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียว สีเขียว อ่า ประมาณนี้นะครับ กลับล่างได้ไหม อ๋อ ถ้ากดค้างไว้มันก็จะสั่นนะครับ งีด จะได้ยินเสียงสั่นไหม งีด ไปใกล้ไมค์มันจะได้ยินว่า งีดอย่างนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เออ แล้วมันแบบมีสองเสียง แต่จำไม่ได้ว่าเล่นไงนะครับ โหมดสองเสียงนะ เอ่อ นานๆมันต้องกดไงวะ อ๋อ โอเค กดค้างนะ ให้แล้วกันกดค้างไว้ เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วก็กดค้าง ว้า <laughs> นี่ก็จะเป็นการแปลงร่างตอนแรกใช่ไหมวะ น่าใช่นะ อืม แล้วก็แปลงร่างธรรมดาก็กด ติ๊กทีหนึ่งธรรมดานะครับ เออ อ่า ประมาณนี้ เออ เสียงที่ได้มาก็โอเคอยู่นะ ไม่เบาจนเกินไปนะครับ ผมยังได้ยินอยู่นะ อ่า ก็จะแตกต่างจาก ดี เอ็กซ์ ที่พอพับเป็นโหมดพู่กันแล้ว มันจะมีเสียงโฉกแฉกชึกชึกในการวาดพู่กันนะครับ ก็จะไม่สามารถแบบกดเล่นอะไรพวกนี้ได้ตามใจชอบนะครับ มันก็จะมีแบบฟิกไว้เลยนะ แต่ว่าอันนี้แบบ โอเคเลยนะครับ อืม ประมาณนี้นะ แปลง แปลงเป็นโหมดพู่กันโคตรยากเลย ไม่ถนัด ยังไม่เคยเล่น ดี เอ็กซ์ มาก่อน ฮึบ อย่างนี้แล้วมันยังไงอ่ะ ต้องมายังไงต่อวะ ที่มันพับ เดี๋ยวขอไปเล่นพวกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปโหมดต่อไปนะครับ ฮึบ อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค โหมดแรกนะครับ เขาก็จะสั่นหนึ่งทีนะ เป็นการ อ่า โอริกามิขยายร่างนะครับ กดฟึบมันก็จะสั่น แล้วก็ทำการ อุ้ย <laughs> อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ขีดเขียนเข้าไปนะครับ เขียน อ่ะ สมมตินี่เป็นสัตว์นะ ฮึบ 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 เฮ้ย <laughs> สองวินะครับ สองวิ อ่ะ อักษรไม่ได้เป๊ะนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้ <laughs> ว่าเขาเขียน เอ่อ เขียนคำว่าใหญ่ยังไงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ กดให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าจะเล่นอีกรอบก็กดปุ่มซ้ำเดิมอีกรอบนะ กึ๊บ ดัง อ่ะ รอดังเลยก็ได้ มันจะสั่นแล้วก็สามารถข้ามเขียนได้เลยนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ถนัดขวานะครับ หมวดต่อไปรวมร่างชินเคนโอนะ งืดๆนะครับ สั่นสองรอบนะ แล้วก็ขีดเข้าไป รวมร่าง ค้างไว้แล้วก็กดนะครับ โอเค <laughs> ประมาณนี้ครับ รวมร่างซามูไรหนึ่งในใต้ล่า shinkenger นะครับ โหมดต่อไปอันนี้เป็นโหมด อ่าเขาเรียกว่าอะไร โหมดจิปาถะนะครับ จะวาดอะไรก็ได้เสียงก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ กดชึบ สั่นสามทีนะครับ วาดอะไร ไปก็ได้นะครับ เขียนอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นจะมีตอนหนึ่งที่เขาวาดโอริกามิเป็นเครื่องบินกระดาษหรือว่าเสก อ่า กระดาษออกมาหรือว่าเสกประตูความฝันหรือ อ่าเสก ความทรงจำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วค้างไว้ อ่ะประมาณนี้ กดอีกรอบก่อน อ่ะเงืดเงืดเงืด นี่นะครับก็จะไม่ซ้ำกันนะก็ลองไปหาวิธีการวาดแล้วก็วิธีการกดอะไรกันเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> หมดต่อไปเลขแปดนะครับ อันนี้อะไรวะอ่า shinkenger ปรากฏกายนะครับน่าจะประมาณนั้นนะหรือผิดก็ขออภัยนะครับ สั่นสี่รอบ ค้างไว้แล้วก็อันนี้แบบปล่อยค้างไว้นะแล้วก็กดอีกที อ่าประมาณนี้ต่อไปนะครับหมายเลขศูนย์จะเป็น อ่า วิชาผนึกมารนะครับเอาไว้ผนึกตัว last boss ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ ก็จะสั่นห้าทีหรือหกทีนะครับ อ่าห้าทีนะแล้วก็ทำการวาดไปเลยนะครับ อ่า นะก็จะมีเสียงไฟตามด้วยนะ อ่าประมาณนี้นะครับจริงๆเอ่อวาดให้มันอยู่ในประมาณ สองถึงสาม วิวาดต่อๆกันมันก็จะไม่หลุดนะครับแต่ว่าถ้าเว้น ว่างไว้นะมันก็จะเป็นโหมดในการเล่นเสียงเพื่อเสร็จโหมดนั้นทันทีนะครับ อ่าแล้วก็เขาจะมีโหมดเล่นคู่กับ บี จี เอ็ม ได้ด้วยนะครับ อิปิชโซโช shinkenger เรดชิบะทาเครุ ปรากฏกาย โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว จะพูดว่าดีเอก <laughs> MEMORIALEDITION นะครับ SHODO Phone shinkenger นั่นเองนะ ก็ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรนะ เพราะว่าเขาไม่มีเสียงพูดนักแสดงนั่นเองนะ แต่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว <laughs> สำหรับการ ออกเป็น MEMORIALEDITION ครั้งนี้นะครับ ถึงว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะมีรุ่นที่สมบูรณ์กว่านี้ออกมาทีหลังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบันไดก็มีการ ทำตัวแก้ออกมาหลายซีรีส์อยู่เหมือนกันนะ ทั้งไรเดอร์ทั้งเรนเจอร์เลยนะครับ ก็หวังว่าตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ไม่มีตัวแก้นะครับ <laughs> มั้งนะมั้งนะ หรือหรือเขาอาจจะออก สองจุดศูนย์ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นว่าได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สุดๆแล้วนะสำหรับ SHODO Phone ที่ อันเล็กแค่นี้นะครับ คือจริงๆเขามีระบบเนี่ยระบบแค่นี้เองนะ อีกด้านหนึ่งไม่มีนะครับ ปล่อยเซอร์นะ ก็จะมีระบบเนี่ยแค่นี้นะครับ ส่วน โทรศัพท์ของ มาจิเรนเจอร์หรือว่ามาจิโฟนนะครับเขาจะมีแบบเต็มแผ่นเลยนะ มันก็เลยออกแบบได้เยอะกว่านะครับ ซึ่งของ shinkenger นี้ก็ต้อง ปรับพื้นที่อะไรหลายๆอย่าง ผมก็เข้าใจนะสำหรับ ระบบภายในนะครับ ประมาณนึงนะ ก็ออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับสำหรับ SHODO Phone อันนี้นะครับและถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็กด Like กด Subscribe กด Share กันด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ผลิตคลิปต่อไปแล้วก็ถ้าจะหาซื้อเจ้าตัวนี้จากไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่ามันแบบ ออกมาโฆษณาแล้วแบบเงียบไปเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ชนกับ อะไรนะ ไนโดบัคเลอร์ใช่ไหมของ จูเรนเจอร์กับ ที่แปลงร่างของโอเรนเจอร์นะครับ มันเลยอาจจะกระแสเงียบๆหน่อยสำหรับตัว SHODO Phone นะ แต่ว่าดาบนี่ก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ การโฆษณานะครับ ถ้าแฟน shinkenger ก็คงจะเก็บกันนั่นแหละนะครับ เพราะว่าดาบเขาก็ทำออกมาประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งจุดสองอะไรประมาณนั้น อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ ถ้าเป็นของเอ่ออะไรวะ ดาบ King Ohger นะครับ อันนั้นก็ยาวอยู่ประมาณนึงนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเป๊ะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ ใช้ได้ <laughs> ยาวหนักใช้ได้ ซึ่งดาบของ shinkenger ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ไป ไว้แค่นี้แหละ เจอกัน part หน้าจ้า บ๊ายบาย ปิดเครื่อง อ่า ปิดเครื่อง <laughs>